เอามาชมทุ่งนาจ้าพี่น้อง ชมทุ่งนายามเช้า แตงโมเขาเจ้ากำลังงาม พี่น้องเอิดเติดไปพุ่นละโอ้หอดสายห่วย แตงโมผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้พี่น้อง บักม่วงต้นนี้มันบ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง ดินมันบ่ดี อยู่ข้างไอ้ข้างสระนี่ล่ะ มาเบิ่งกันนะโอ้ยเอาฝุ่นมาใส่อ้อยหรือใส่อีหยังต้นอีหยัง สิพามาเบิ่งอั่น มันมีบักหอยบ่ อันนี้ผักกระเฉดน้ำมันคือมันคือบ่ยั่งพี่น้องมันคืออั่นบ่งาม แปลก ธรรมดามันอยู่กับน้ำมันก็ มันเบิดอายุไขเป็นอยู่บ่อยู่ในน้ำพี่น้อง นี่ มันเน่าถิ่มเบิดแล้วนี่ น้ำก็ลงไวไวพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือสระสระเจ้าของจ้ะ มาชม หนองสระ มาสำรวจว่าน้ำมันลดไป ลดคักบ่ แต่เก่าสิมีคนมางมบักหอยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดหูจักบ่บักหอยนี่บักหอยอีหยังพี่น้อง พี่น้องว่า ยังมีอยู่เนาะเขาเอิ้นอีหยังกันล่ะ บักหอยโข่งบักหอยกาบบ่พี่น้อง นี่แหม ผู้ใดหูจักบ่ มีแต่กาบมันพี่น้อง อยู่ริมตลิ่ง หนองสระ บ้านค่อย โอ้ย น้ำลดไวไวพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งไอ้ ขี้ตะเวนขึ้นงามงามพี่น้อง ขี้ตะเวนขึ้นริมหนองสระพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา ปีนี้น้ำมันลดไวผิดปกติพี่น้องเอ้ยมีแต่หินนั่นแหละนี่หอยบ่มี ลดอยู่แต่หนะหนองมันลึก เดี๋ยวมื่นตกพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาชม ทุ่งไร่ทุ่งนาหนองสระ หรือว่าบ่แม่นฤดูกาลมันพี่น้องผักกระเฉดกระเฉดน้ำมันเลยเป็นแบบนี้มันเลยบ่งาม ว่าสิซื้ออาหารมาให้ปลาพี่น้อง แต่มันก็หนองใหญ่โพดจักสิ สนะสนายอยู่บ่ คือมิดอิ่มซิมบ่มีฮอดปลาสิบ่อนให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันขี้ตะเวนไปอยู่ในน้ำได้จั่งใดพี่น้อง พี่น้องว่า ตะเวนก็ไปขึ้นในน้ำพี่น้อง งามคักงามแน่บรรยากาศ ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ยเลยสิของ สิไปซื้ออาหารปลามาให้จักกระสอบกระสอบละจักบาทบ่รู้พี่น้องบ่รู้จักอยู่บ่ มันปลามันก็มีปล่อยไว้แต่ว่ามันบ่ได้มาให้อาหารให้อิหยังมันจักเทื่อดอก เอ๊ะบักหอยอันนี้มันคือหลายแท้พี่น้อง นี่แหม หลายคัก เห็นแต่หน่วยตายมันเออเห็นแต่หน่วยตายมันพี่น้องไอ้หน่วยอันนี้บ่เห็นนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่ เด็ดสมอเล่แล้วบักหอยกาบ แต่หั้งบ่ใหญ่ดอก เต็มตะลิ่งเลยพี่น้อง เอ้ อยู่ตะลิ่งมันเนี่ย เห็นแต่กาบมัน ไปก่อนพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ อืม น้ำลดนี่จากมันมั้งนี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็เลย สภาพแบบนี้ น้ำลดนี่จากเพิ่นนั่นแหล้ว เพิ่นคือบ่พากันลงไปอยู่ เพิ่งสิเห็นเด้นี่ว่าหนองนี่มันมีบักหอยอันนี้หลายพี่น้อง นี่หน่วยนี้บ่ทันได้ เน่าเลย ยังดีๆอยู่นี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง